จ้าเอกศูนย์คูโบต้ามาซ่อมรถให้
ห่างไปห่างไป
บ้าบ่ห้างยังไดเนาะ
นี่ตะกี้เกี่ยวหมอดต้นดูจากนี้ไปหอดพูนเลย
ใส่จมมังนี่
บ่พูดจม
อ๋อ
ที่น้ำไหลที่นี่ยังหอดตัวบ่มีน้ำ
มังนี่ มังนี่เคยจมมาก่อน ลูกเลนเลยวะ
นะ
ไอเนี่ย ตัดออกจากปีที่แล้ว
ต่อเกี่ยวเนาะ
อันนี้ต่อแล้วนี่ตัดออกอีกเพราะว่าปีกายมันพันไง แก่บ่หูว่ามันเป็นน้ำหยางก็เลยตัดออกอีก แต่ปีแรกเลยมันผ่านอยู่
มาแล้วออกเนี่ย
กันมาปีวังหันมัน สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า ไผแอบตามเฮามาเบิงเฮามาเกี่ยวข้าวมื้อแรกครับ มีคนแอบตามเฮามาเบิงครับ เบิ่งนี่ครับรถคันนี้ รถคันนี้ผู้ใดแอบตามเฮามาเบิงเดี๋ยวเฮาเบิงก่อน จ้าเอกศูนย์คูโบต้ามาซ่อมรถให้
ห่างไปห่างไป
บ้าบ่ห้างยังไดเนาะ
นี่ตะกี้เกี่ยวหมอดต้นดูจากนี้ไปหอดพูนเลย
ใส่จมมังนี่
บ่พูดจม
อ๋อ
ที่น้ำไหลที่นี่ยังหอดตัวบ่มีน้ำ
มังนี่ มังนี่เคยจมมาก่อน
นี่ตะกี้เกี่ยวมาหอดนี่เลยนี่ ต้นดูนี่ พูดไปหอดพูดเลยสุดไปหอดบ้านมองกระท่อมไปอย่างนั้น
ไหน ปะนั่นบ่เดี๋ยวนี้
เอาเกี่ยวอยู่นี่สองมือพุ่นเนาะ
รถคันไหน
รถหลวงนะ
ปลาขี่ว่าสันนะเขาว่าปลาขี่เขา นะครับ มาแอบเบิ่ง
อะไรยังอุ้มเลยนี่
สองอุ้มแล้ว สองอุ้มแล้วเบิ่งต่อดากกันคือว่า สองอุ้มแล้ว
ใส่เรือเกี่ยวช่างอีกนี่
จักมองหันละวะ มองหันประมาณ ให้น้อยๆ ซีโบซีเบหยังกันเนาะนั่นน่ะ เอา
ขี่รถเล่นละบัด
ขี่รถเล่นละบัดนี้
โอ้ยเถ้าแก่มันหลาย ต้นเต็มอุ้มบ่
เอา เต็มอุ้มแล้วบ่ คือเต็มอุ้มไว้กว่ากันวะ อ้าวเต็มอุ้มแล้วครับ
คือว่ารถ
พันข้อวะ
เอาสวยไปนี่ว่าท่านเศร้าพันนี่ติเดี๋ยวนี้
โอ้โหมันพันเลย
เอารถออกจากทางรถเกี่ยว
มาแล้วครับ
บ่ใส่
ไปต่อดากตะเลย ศูนย์คาโบตู้ คูโบต้ามาเองเลยเป็นนี่ เอ้ย ยังได้สิมาล่มรถเขา
ว่าขาตั้งทับ ไม่ว่าเขาลงไปจอดตรงไหนวะ
ขออภัยว่าเป็นรถผีบ้าทั้งใดลงทางมาก
เอามันก็ติดปุ่มมาพร้อมกัน
มันบ่เตรียมอุ้มมันย่านกันได้เลื่อนมันก็ตามกันมาตัวเนาะ แหม นะครับ เดี๋ยวเขาติโบกให้คันนี้ครับของเขา คันของเรามาแล้ว มาทางนี้ก่อน ยกท่ออุ้มขึ้นวะ ยกท่ออุ้มขึ้นก่อน ถอยไปเลยถอยไปเลยตรงไปก่อนเดี๋ยวค่อยหัก ถอยไปเลย
หายไหมพ่อบอก
ไปอีกไปอีก ไปอีก ผมก็บอกอยู่นี่ไง พอ เอาลงเอาลง พอแค่นั้นแหละ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เป็นไหนมีพันข้อบ่ ติดบ่ ติดไหม
นี่ใครเลยเลยเลย
อันไหนไปลอยๆ
นี่
ขอบคุณนะ
ไอ้ โอ้มาถึงก็ลื่นไหลไปต้องกันดีๆขึ้นหลัง
เป็นไรปอนคือไหมเองอ่ะ
ยอดยอด ผมไม่คือใครจะคือวะ
ฮะ
ผมไม่คือใครจะคือ
<laughs> มาอย่างวะหัวหน้า อย่ามาเย้ยกันนะพันข้อนี่
โอ้มันเศร้าพันแล้วบัดนี้
พัน
ยังเว้นกับพันน่ะ
มันพันบ่หลายดอกเขาต้องหูจังหวะไงเดี๋ยวต้องให้ตั้งศูนย์มาแก้ไขให้ไปวินิจฉัยดู เร็ว
ไม่
วินิจฉัย
คือไม่
ฮะ
คือไม่
เดี๋ยวยังไง
คือลูกเหรียญเลย
ชุบเอาลูกเลนเลยวะ เออ ไอ้เนี่ย ตัดออกจากปีที่แล้ว
ต่อเกี่ยวเนาะ
อันนี้ต่อแล้วนี่ตัดออกอีก เพราะว่าปีกายมันพันไง แก้บ่ฮู้ว่ามันเป็นนำหยังก็เลยตัดออกอีก แต่ปีแรกเลยมันผ่านอยู่
ผ่านแล้วเนี่ย
กันมาปีว่าหันมันพันแฮงก็เลยแก้
ก็หายอีก
เออ ก็เลยงงว่ามันเป็นนำหยังกันเนี่ย แต่ที่จริงตามจริงมันมีหูโปมันก็น่าสิโอเค เดี๋ยวสิพาทางศูนย์ไปแก้ไข
นี่งานแรกเลย
งานแรก <laughs> งานแรกลงไปควันติดเลยว่ะ
ติดคอน่ะ
<laughs> ฟันลูกมุมเลย ตัดยาวเนาะ ตัดยาวเนาะ ใบมีดก็บ่ทันได้คมอยู่ เพิ่นลงไปเพิ่นสิดันจวดเลยซั่นแล้ว ปอนเองไปหอบเอาขี้ตมอะไรมาเนี่ย
ฮะ
เองไปเอามุดเอาขี้ดินอะไร
เทนาชันเมื่อกี้
ขึ้นชันแล้วลงหัวทิ่ม ครับ ไปยาวต่อ แดดแฮง รอชมคลิปหน้าตอนเกี่ยวข้าวครับ สวัสดีครับ